สูตรนี้ใช้กับ กุญแจทุกประเภทได้นะครับกุญแจรถกุญแจอะไรไม่ต้องไปตามช่างกุญแจเสียเงินเป็นพันนะ ใช้สูตรนี้ฮะแต่ต้องเอาให้ร้อนสุดๆนะครับพอร้อนปั๊บรีบไขเลยนะครับ แต่ก็ต้องฉีดโซเนกอะไรนำไปก่อนนะฮะโซเนกก็เอาไม่เอาอยู่มันเป็นสนิมเขียวของอลูมิเนียม มันแข็งฮะข้างในอะอลูมิเนียมมันต้องใช้ความร้อนฮะ ใช้สูตรนี้กับกุญแจรถกุญแจอะไรละรถกระบะรถยนต์ได้หมดครับลองไปใช้ดูครับ ไม่ต้องเสียเงินเป็นพันครับ สวัสดีครับนี่นะครับผมจะมีวิธีแก้ปัญหา นี่รถบิ๊กไบค์นี่ฮะนี่ กุญแจมันไขไม่ออกนะฮะวิธีของผมเนี่ยเทพขั้นเทพฮะ ไม่ต้องไปเชื่อปรมาจารย์ไหนเลยนะฮะ ผมมีวิธีฮะ ลองมาทั้งกับตัวฮะมีวิธี หัวแรงครับนี่หัวแรงนี่ร้อนๆนะฮะ นี่ จี้ลงไปนี่ฮะจี้ไปนี่ จี้นานๆนะครับนานๆให้มันร้อนเลยฮะร้อนมือเราเลยฮะแตะไหมไม่มีระเบิดครับเพราะไม่มีประกายไฟไม่ต้องไปใช้น้ำลงน้ำร้อนฮะ นี่ฮะจี้ไว้นานๆเลยนะครับนานๆจี้จนร้อนเลยนะครับร้อนร้อนร้อน ร้อนปั๊บ เราก็กุญแจมาเสียบเนี่ยฮะเสียบ ปั๊บอย่างเงี้ยนะแล้วกดฮะ มันจะเป็นสนิมเขียวครับข้างในอลูมิเนียมอ่ะมันจะไม่ขยายตัวมันเย็นจัด จี้ไปเลยนะครับหมุนนะครับหมุน เปิดออกครับเนี่ย ไม่ต้องไปตามช่างไหนผมก็เกือบจะพังรถเหมือนกัน นะครับจริงๆแล้ว วิธีนี้ได้ผลครับ 100%